เรามาอยู่ที่สาขาใหญ่ที่สุดในบอสตันนะคะ คือร้านมือสอง Goodwill นั่นเอง มาเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันว่าวันนี้จอยจะได้อะไรบ้าง เห็นป้ายไหม ราคากระโปรง ราคาเดียวเท่านั้น สี่เหรียญเก้าสิบเก้า หนึ่งเหรียญเทียบเท่ากับ สามสิบห้า บาท เงินเมืองไทยเรานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเลือกกันว่าจอยจะได้อะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนม โนเนม ของมือหนึ่ง ของมือสอง ราคาเดียวตามป้ายที่เขาบอกไว้เลย อ่ะ เรามาดูกัน อันนี้คือ LuLaRoe นะคะ เป็นบูติก เอ่อ ออนไลน์นะ แต่ก่อนขายดี แต่ตอนนี้ขายไม่ดีแล้วนะคะ จอยก็ไม่ได้เลือกที่จะเอามา ชอบโทนสีผ้ามัดย้อมอันนี้นะคะ แต่ว่าแบรนด์ไม่ได้นะคะ แม่ค้าก็ขอปล่อยผ่าน ช่วงนี้ใครเจอลายเสือแนะนำนะ ให้เลือกลายเสือเอากลับมาขายได้แล้ว แบรนด์โทรี่นะคะ เสียดายมากเลยมีตำหนิ ถ้าไม่มีตำหนินะ แม่ค้าขายได้ ห้าสิบ เลย รุ่นแบบนี้ต่อมาเป็นรองเท้านะคะ สินค้าใหม่กริบเลย แบรนด์ Nine West นะคะ ขายเพียงแค่ สิบ เหรียญเท่านั้นเอง ต่อมาจะเป็นชุดเดรสนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าเวลาจอยเลือกเนี่ย จอยจะดูป้ายแบรนด์เป็นหลักนะคะ เสร็จแล้วอ่ะชอบรุ่นไหนจอยก็จะหยิบออกมาดูนะคะ ถ้าชอบก็เอาใส่รถเข็น ถ้าไม่ชอบก็เอาไปเก็บไว้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าตัวนี้แม่ค้าไม่ชอบนะคะ ขอเอาไปเก็บไว้ที่เดิม เห็นไหมบอกแล้วจอยดูแบรนด์เป็นหลักนะคะ ก็จะดูป้ายยี่ห้อ เออ ตัวนี้เนี่ยเสียดายตัวเล็กเกินไปนะคะ จอยก็เลยไม่เลือกเอามา ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ประมาณไซส์ L อะค่ะ จอยจะหยิบมานะคะ เป็นผ้าลูกฟูกด้วย เหมาะที่จะขายช่วงหน้าฤดูต่อไปนั่นเองต่อมาเจอแบรนด์ Calvin Klein เป็นแบรนด์ที่ช่วงนี้จอยมักจะซื้อมาตลอดนะ แต่ว่าตัวเนี้ยด้วยที่เขามีการตกแต่งลูกเล่นติดเพชร พอติดเพชรเนี่ยเราต้องส่องดีๆ เพราะว่าถ้าหลุดหายไปเนี่ยเราไม่สามารถขายได้กำไรเยอะ เผลอๆซื้อมาเป็นสต็อกอีกนะคะ แม่ค้าก็เลยพยายามส่องเยอะๆนะคะ แต่ว่าส่องแล้วเพชรหลุดนะเพชรหลุดเอากลับไปคืนที่เดิมค่ะเจอชุดแนว วาย ทู เค จอยเคยขายแนวนี้ได้แล้วครั้งหนึ่ง วันนี้เจออีกแต่ว่าคนละสีนะคะ แบรนด์ก็คือ Lauren Ralph Lauren นั่นเอง เก็บเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไปเช็คตำหนิอีกทีหนึ่งที่หลัง อันนี้เป็นสี Colorful นะ แบรนด์คือ Cache ค่ะ ตัวนี้ โทนสีแบบนี้ขายดีช่วงนี้นะคะ ใครเจอโทนสีสดๆ รีบซื้อเอามาขายแบรนด์ Cache เป็นแบบนี้ค่ะ แบรนด์นี้เน้นเสื้อผ้าไซส์ใหญ่ ใครเจอลองเลือกหยิบเอามาขาย ขายได้เหมือนกัน อันนี้คือ Lulu's โชคดีของใหม่พร้อมป้ายราคาด้วยค่ะ สไตล์แบบนี้จอยมักจะหยิบมาขายที่สำคัญไซส์ L ด้วย ขายได้แน่นอน แบรนด์นี้คือ Elisa J นะคะ จะเป็นสไตล์ชุดผ้านิต อันนี้ลายจุดใครเจอให้รีบหยิบแต่เสียดายตัวนี้มีตำหนิแม่ค้าปล่อยผ่าน เจอของใหม่นะคะ Calvin Klein แต่ว่าเขาขายตัวละ เก้าเหรียญเก้าสิบเก้า แบรนด์นี้จอยไม่รู้จักแต่เพิ่งเช็คดูอะคนเขาขายกันประมาณร้อยเหรียญนะคะ ขายได้ราคาแบบนี้แม่ค้าต้องรีบหยิบค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่าจอยได้สินค้าอะไรมาบ้างจอยแวะไปมาสองร้านนะคะ ร้าน Goodwill นั่นเองโอเคเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ อันนี้เป็นผ้าทวีตนะคะ เป็นชุดเดรสนะคะ จอยชอบทรงผ้าทวีตจะเป็นเหมือนผ้าทอนะ เป็นผ้าประมาณนี้ แบรนด์คือ Banana Republic นะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ชุดแนวแนวนี้จอยน่าจะขายอยู่ประมาณสัก สามสิบ หรือ สามสิบห้า เหรียญนะคะ ต่อมา Wayward Fancy เป็นเอ่อแบรนด์ที่ขายเสื้อผ้าไซส์ใหญ่นะคะ จอยเคยได้มาครั้งหนึ่งเนาะ แล้วคราวนี้ไปเจอก็เลยเลือกซื้อมาแล้วโทนเนี่ยเป็นโทนสีเขียวนะคะ เหมาะที่จะใส่ขายหน้าช่วงต่อไป แล้วก็ช่วงหน้า winter ด้วย ไซส์ใหญ่มากนะ จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ เขาขายกันน่าจะอยู่ราวๆสี่สิบเหรียญนะคะ ถ้าจอยจำไม่ผิดนะ ต่อมา ได้สีเขียวอีก ได้สีเขียวอีกเดี๋ยวนะ แบรนด์คือ Ella Queen ค่ะ ของใหม่พร้อมป้ายราคาด้วย เป็นสีเขียวเนื้อผ้าจะเป็นคล้ายๆเหมือนผ้าสแปนเด็กซ์ยืดๆนะคะ เวลาใส่ออกมาแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นทรง midi dress นะคะอ่ะประมาณนี้ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยน่าจะขายอยู่ประมาณห้าสิบเหรียญนะคะ ต่อมา ต่อมา ต่อมาตัวนี้ ตัวนี้จอยยอมจ่ายแพง จ่ายแพงขึ้นอีกหน่อยนะคะ ตัวนี้ได้มาเก้าเหรียญเก้าสิบเก้า แบรนด์คือ Calvin Klein นะคะ เป็นของใหม่ พร้อมป้ายราคานะคะ มาพร้อมป้าย เป็นแนวแนวนี้นะคะ ก็ชุดอย่างเงี้ยน่าจะขายอยู่ประมาณห้าสิบเหรียญนะคะ ของใหม่เนาะ ต่อมา ของใหม่อีกแล้ว ของใหม่อีกแล้ว สภาพจะโทรมหน่อยนะคะ อันนี้คือสภาพไปทำงาน เพิ่งกลับมาถึงบ้านเลย แล้วก็รีวิวให้ดูเลยนะ อ่ะ อันนี้ จอยชอบแนว แนวแนวนี้นะ แบรนด์คือ Lulu ค่ะ อันนี้คือขายเป็นเว็บไซต์ออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นแบบ Swiss Dot เนี่ยค่ะ ทรงแขนยาว ถ้าเขาขายในออนไลน์เว็บไซต์ของเขาแนวแนวเนี่ยเขาจะขายอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ เหรียญ แปดสิบ เหรียญนะคะ จอยขาย สี่สิบ เหรียญ บางคนก็ขาย ห้าสิบ แล้วแต่จอยขายเอาเร็วเนาะ ก็น่าจะตั้งอยู่ประมาณ สี่สิบ เหรียญนะคะ ต่อมา อันนี้ชอบ ชอบทรง ชอบทรงมาก คือ เนี่ยค่ะ จะเป็น blazer เนาะ แล้วก็อันเนี้ยเขาจะติดเป็นกระดุมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวติดให้ดูจะได้แบบว่าเข้าใจ คือจอยชอบสไตล์นะที่เลือกซื้อมา แล้วช่วงเนี้ยสีแดงอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใส่ช่วงหน้า holiday ได้เห็นไหม ข้างบนจะเป็นโบนะคะ แล้วก็เป็นกระดุมสีทอง ส่วนแขนเนี่ยก็เป็นกระดุมสีทองตรงแขนด้วยนะคะ แบรนด์คือ คาบิ คาบิ เนี่ยค่ะ แบรนด์เป็นแบบนี้เนาะ แล้วด้านใน lining ก็เป็นลวดลายด้วยประมาณนี้ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยน่าจะขายอยู่ราวๆสี่สิบเหรียญนะคะ ต่อมา ตัวนี้ได้ถูก ตัวนี้ได้ครึ่งราคานะคะ ปกติจะต้องหกเหรียญสี่สิบเก้าเนาะ ตัวนี้ได้ครึ่งราคาก็เป็นสามเหรียญยี่สิบห้าเซนต์นะคะ หนึ่งดอลลาร์เทียบเท่ากับประมาณสามสิบห้าบาทนะคะ คือช่วงเนี้ยอย่างที่บอกว่าจอยเริ่มมองหาเสื้อผ้าที่จะขายช่วงหน้าฤดูต่อไปเนาะ แล้วจอยเนี่ยขายรุ่นนี้ได้แล้วนะคะ แล้ววันนี้ไปเจออ่ะ ก็เลยเอามาอีก แล้วจอยก็เจออีกสี อีกสองตัวสี เจอสีครีมกับสีส้มแสดนะคะ แต่ว่าสีครีมเลอะนะคะ สีส้มแสดก็ดูเหมือนเลอะๆ ก็เลยไม่เอามา เลยได้แต่สีตัวนี้มานะคะ ก็จะออกเป็นสีแบบสีแทนๆนะคะ แบรนด์คือ Talbot นะคะ ตอนนี้จอยอะพยายามมองหาแบรนด์นี้แล้วเป็นผ้าลูกฟูกให้ได้มากที่สุดนะคะ ที่จอยลองเลือกหยิบแต่แบรนด์นี้มาขายเพราะว่าจอยขายได้ จอยขายได้นะคะ แบรนด์ เอ่อ แบรนด์ Loft เอ่อ แอล แอล Bean หรือ J. Crew เนี่ย จอยยังไม่เคยขายได้ที่เป็นแนวแนวนี้ก็เลยไม่กล้าหยิบมา ก็เลยเลือกหยิบแต่แบรนด์ที่ตัวเองขายได้มาเนาะ จอยตั้งราคาอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญนะ ทรงกางเกง ต่อมาตัวนี้ อันนี้คือ Ann Taylor อันนี้เป็นป้ายรุ่นเก่านะคะ เห็นไหม เป็นป้ายรุ่นเก่าเลือกหยิบมาเพราะว่าเป็นผ้า silk ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย แล้วสไตล์เนี่ย คล้ายๆแบบคล้ายๆเป็นลายเสือ เนาะ แต่ตอนจะใช้พวกคำ keyword ว่า animal print ลายจากัวประมาณนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ย ความยาวเป็นแม็กซี่นะ สไตล์อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะขายได้ช่วงหน้าฤดูต่อไปนะคะ โทนสีแบบนี้จอยก็เลยเลือกมา ซื้อมาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ เป็นของวินเทจแบบนี้ก็ไม่น่าจะขายอยู่ประมาณไม่ยี่สิบห้าก็สามสิบเหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้ อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารักชอบชอบ อันนี้เป็นเสื้อเกาะอก นี่เกาะอกประมาณนี้ แล้วก็เป็นลายดอกเป็นปักๆนะคะ แบรนด์ก็คือ Zara นั่นเอง เดี๋ยวจอยจะลองเช็คดูก่อนว่าเขาขายกันเท่าไหร่ แต่จอยได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้า จอยเคยขายแนวนี้ไปนะ แต่ว่านั้นเป็นลายตารางเนาะ ขายไปสี่สิบเหรียญ อันนั้นเป็นของใหม่นะคะ อันนี้เป็นของมือสองนะ จอยว่าก็น่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบ นะ หวังว่าจะได้ประมาณสักสามสิบ โอเค ต่อมาเป็นตัวนี้ อันนี้คือแบรนด์ Cache นะคะ แบรนด์ Cache สไตล์เนี่ยเหมือนแบบ วาย ทู เค ยุค เก้าสิบ นะคะ แบรนด์เนี้ยเลิกผลิตไปแล้วนะคะ เขาไม่ได้ผลิตแล้วเนาะ เขาปิดตัวไปน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงแบบโควิดอ่ะ เขาก็ปิดตัวไปเลย ถ้าใครเจอแบรนด์นี้ส่วนมากก็จะเป็น ของรุ่นเก่าแล้วนะคะ ก็จะเป็นสี colorful นั่นเองนะ ช่วงที่ผ่านมาจอยขาย colorful ได้นะคะ จอยก็เลยไปหามาถึงแม้ว่าจะตัวเล็กก็ไม่เป็นไรก็เลยเลือกมา แล้วน่าจะเป็นของใหม่ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ ยังแบบเป็นสติกเกอร์ติดอยู่เลย จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ก็น่าจะขายได้ประมาณสัก สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้จอยขายเสื้อผ้า ราคาถูกลงกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ เพราะว่า เออ ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง จอยมองว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกวันนี้เพิ่มมากขึ้นเนาะ ก็เลยมีการแข่งขันการตั้งราคากันนั่นเองเนาะ ก็ช่วงนี้ ขายราคาถูกกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะ นะ ต่อมา แต่ถ้าเราแบบไปเจอเสื้อผ้าที่เป็นแบรนด์อะ เออ ยังไงเราก็ขายได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเราขาย The Mall Brand อะไรเงี้ย ราคาก็จะถูกลงนะคะ อันนี้โชคดีมาก ตอนไปเจออยู่ตัวแรกเลย Talbots นะคะ แล้วก็แคชเมียร์ ที่สำคัญไซส์ สาม เอ็กซ์ ด้วย ตัวใหญ่ โชคดีมาก แล้วเป็นของใหม่ด้วย นี่ ได้มา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ ส่วนมากแคชเมียร์ที่จอยเคยขายไปน่าจะอยู่ประมาณ หกสิบ เหรียญนะคะ ก็เดี๋ยวจอยต้องเช็คดูก่อนว่าจอยจะขายได้เท่าไหร่ แต่ว่าไม่น่าต่ำกว่า ห้าสิบ หรือ หกสิบ เหรียญนะคะ เพราะว่าไซส์ใหญ่ของใหม่ สีชมพู แล้วก็เป็นแคชเมียร์นะคะ แนะนำตอนนี้นะ ต้องใช้คำว่า Barbie Core นะคะ ถ้าใครแบบว่ามีเสื้อผ้าในร้านเป็นสีชมพูนะ จอยแนะนำให้ไปใส่ในคำ title นะคะ ให้แบบว่าทุกอย่างมีคำ keyword คำว่า Barbie Core เข้าไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่อเมริกา เขาฮิตกันมากเลยจากหนังเรื่องบาร์บี้ไง พอจากหนังเรื่องบาร์บี้มาอะไรที่แบบเป็นเสื้อผ้าโทนสีชมพูอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะใช้คำ keyword กันว่าบาร์บี้หรือว่า Barbiecore นะคะ ก็ยังไงไปแก้ไขก่อนนะ เดี๋ยวจอยจะต้องแก้ไขเหมือนกันนะ ของจอยเดี๋ยวจอยจะไปแก้ไขของจอยเหมือนกัน อ่ะ ต่อมาอันนี้ อันนี้คือแบรนด์ Super Down ค่ะ ไม่ค่อยได้เจอนั้นนะ จอยจะเจอสักทีหนึ่งนะคะ อันนี้แบบสภาพดูดีมากเหมือนใหม่เลยอะ ไม่มีป้ายอะ ถ้ามีป้ายบอกใหม่ได้เลยนะ ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยเพิ่งเช็คคนที่เขาขายไปแล้วของเขาเป็นของใหม่เนาะ เขาน่าจะขายไปประมาณห้าสิบเหรียญนะคะ อันนั้นของเขาเป็นของใหม่ของเราของมือสองก็ไม่น่าเกินสามสิบนะคะ ต่อมา ต่อมาเป็นเสื้อสเวตเตอร์ ปกติอะจอยเป็นคนไม่ชอบเลือกเสื้อสเวตเตอร์เลยนะคะ ไม่ค่อยชอบ ถ้าแบบเป็นคาร์ดิแกนผ้าบางๆอะไรเงี้ยเลือก แต่ถ้าแบบเป็นสเวตเตอร์เนี่ยไม่ค่อยชอบ และยิ่งถ้าเป็นของเก่า ยิ่งไม่ค่อยอยากหยิบใหญ่เลย เพราะว่าเวลาซื้อของเก่ามาทีไรนะ ส่วนมากจะมีตำหนิ คือมันเป็นขุยเยอะอะค่ะ แล้วเราต้องมาทำความสะอาดเยอะ แต่ถ้าเป็นของใหม่ก็ไม่ต้องคิดมากนะ อันนี้ได้มาคือของใหม่นั่นเอง แบรนด์คือ J. Crew นั่นเองค่ะ ได้มาห้าเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ก็น่าจะขายได้อยู่ประมาณสักสี่สิบ สี่สิบเหรียญนะคะ ต่อมา แนะนำนะ ช่วงนี้นะ ใครเจอลายนี้นะ ให้รีบหาเอามาขาย นี่จะเป็นลายแบบนี้ชุดนี้เป็นสไตล์ชุดใส่ทำงานนะคะ แขนก็จะเป็นแบบระบายระบาย แบรนด์ก็เป็นแบรนด์ที่จอยชอบขายอยู่แล้วก็คือ Talbot ให้ดูลาย ใครเจอลายประมาณนี้รีบหาเอามาขายช่วงหน้าต่อไปเนาะ เดี๋ยวเราจะขายแนวแนวนี้กันดีแล้วนะคะ อันนี้ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยจะขายอยู่ประมาณสามสิบห้าเหรียญ ต่อมา ต่อมา ต่อมาก็เจออันนี้ อันนี้เป็นเสื้อ blazer นั่นเอง อ่ะ ลายใกล้เคียงกัน แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีน้ำเงิน แบรนด์คือ Banana Republic นะคะ จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ blazer แล้วจอยมักจะบอกเสมอ ถ้าเราไปเจออะไรอ่ะที่เป็นกระดุมสองแถวอย่างเงี้ย จะขายดีนะ จอยไปเจอมาก็เลยหยิบมานะคะ ก็น่าจะขายอยู่ราวๆสักสี่สิบประมาณนี้นะคะ ของมือสองของมือหนึ่งอ่ะ เขาน่าจะขายอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เราขายของมือสองก็ถ้าขายเร็วๆอ่ะประมาณสี่สิบเนาะ โอเค เดี๋ยวขอแม่ค้าเปลี่ยนถุงก่อนนะ หมดแล้วถุงนึง เพราะว่าที่จอยอยากเวลากลับมาแล้วจอยอยากโชว์ให้ดูเลยอ่ะ เพราะว่ามันจะได้ง่ายสำหรับจอย เพราะเดี๋ยวจอยจะต้องทำสต็อก เขียนรายละเอียดทั้งหมดว่าวันนี้ไปช้อปปิ้งอ่ะ จอยได้มาทั้งหมดกี่ตัว สินค้าอะไรบ้าง แบรนด์อะไรบ้าง ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วเดี๋ยวจอยจะได้แบบว่าเนาะ รีดผ้า ถ่ายรูป แล้วก็ list สินค้านะคะ จะได้ง่าย จะได้ง่ายสำหรับจอย จอยมักเลย ช่วงนี้เวลากลับมาก็จะรีวิวให้ดูเลย เนาะ แล้วราคาที่จอยบอกเนี่ย ก็จะเป็นแบบ ราคาโดยประมาณที่จอยคิดว่าจอยน่าจะขายได้ แต่ว่าบางตัวถ้าจอยแบบไปลองเช็คศึกษาแล้วบางตัวก็อาจจะขายได้ราคาน้อยกว่าที่ตั้งใจไว้ หรือว่าบางตัวก็อาจจะขายได้มากกว่านะคะ ถ้าใครอยากรู้อยากอยากอุดหนุนนะคะ ก็เข้าไปในลิงก์แล้วกันเข้าไปดูเนาะอ่ะต่อมาคือแบรนด์โจวาค่ะ อันนี้เป็นป้ายรุ่นใหม่นะคะ ของใหม่ ของใหม่ ผ้าเนี่ยน่าจะเป็นผ้าลีนิน แล้วก็เป็นกางเกงทรงขาบานนะคะ แล้วจอยชอบที่เขาตกแต่งด้านข้างเป็นกระดุมด้านข้าง เอวเนี่ยเป็นยางยืดนะคะ จอยจะแนะนำแต่ก่อนถ้าย้อนไป สามสี่ ปีที่แล้วตอนจอยเริ่มทำเนาะ เวลาเจอแบรนด์เนี้ยเราซื้อเอากลับมาขายได้กำไรเยอะ แต่ทุกวันเนี้ยเหมือนเขาเปลี่ยนเนาะตั้งแต่ตั้งแต่หลังช่วงโควิดมาค่ะ เขาก็เริ่มมีขายในร้าน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls นะคะ ราคาที่เขาเคยขายได้ราคาสูงเนี่ย ทุกวันเนี้ยราคามันก็ต่ำลงมา เพราะว่าราคา retail อะค่ะ มันถูกเนาะ พอราคา retail ถูกแล้วเนี่ย เวลาที่ reseller เราอะที่เราเอาซื้อเอามาขายอีกทีหนึ่งเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองเนี่ย ราคามันก็จะต่ำลงไปอีก นั่นเอง อันนี้เลยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมแบรนด์หลายๆแบรนด์แบรนด์ตอนนี้ราคาถึงต่ำลงนะคะ เพราะว่าขึ้นขึ้นอยู่กับแหล่งที่เขาเอามาขายด้วยอะเนาะว่าแบบราคามัน drop ลงอะพอราคามัน drop มันก็ไม่สามารถที่จะทำกำไรได้เยอะนั่นเองเนาะไม่เหมือนบางแบรนด์บางแบรนด์เนี่ยเขาก็ยังยอมที่จะขายเฉพาะในช็อปของเขานะคะ ไม่มีเอาแบบมาเซลล์ในร้าน ที เจ Maxx หรือว่า Marshalls นะคะ ต่อมาแบรนด์ Talbots ของใหม่พร้อมป้ายราคาเจอแบบนี้หยิบหมดเลยนะคะ ถ้าจอยเจอแบรนด์ Talbots เป็นของใหม่ไม่มีตำหนินะคะ จอยมักจะหยิบมายิ่งเป็นไซส์ใหญ่ด้วยยิ่งหยิบและอันนี้เป็นสีที่เราจะขายช่วงหน้าฤดูต่อไปนั่นเอง แล้วก็ปลายขาเป็นกระดุมแบบนี้เนาะได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ จอยก็จะตั้งอยู่ประมาณสามสิบห้าเหรียญ ถ้าเป็นมือสองจอยตั้งยี่สิบห้าแล้วลูกค้าก็จะชอบต่อเนาะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาตัวนี้ถ้าใครได้ดูคลิปคราวก่อนของจอย จอยเจอแบรนด์นี้มา แต่ว่าจะเป็นสีเทามั้งตัวนั้น อันนี้เจอมาเป็นสีชมพู อันนี้คือ Jane and Delancey นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเหมือนแบบ no name brand นะ ไม่ได้มีใน The Mall แต่ว่ามีขายใน ที เจ Maxx แล้วก็ Marshalls ที่เลือกซื้อมาเพราะว่าเป็นของใหม่นะคะ แล้วก็เป็นโทนสีชมพู ไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ สอง เอ็กซ์ เนาะ จอยได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยตั้งขายประมาณ ยี่สิบห้า เหรียญ ต่อมา Talbots นี่ค่ะ ชอบลาย ลายคือลายดอกเหมือนดอกกุหลาบเลย เป็นทรงกางเกงนะคะ ใส่ทำงานก็ได้ ออกงานก็ได้ ได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ก็น่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบ นะคะ ถ้าเป็นกางเกงแนวนี้ ต่อมา อันนี้ อันนี้คือแบบ เห็นไหม Marshalls บริจาคมาเขาขายในร้านเขา สามสิบเก้า เก้าสิบเก้า เนาะ อันนี้เป็นของใหม่ นี่ค่ะ Calvin Klein ป้ายราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ที่สำคัญไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์อยู่ ยี่สิบสอง ชอบ จอยชอบขายแนวแนวนี้นะ แนวแนวนี้คือแบบคนใส่ไปทำงานก็ได้ ใส่ออกงานก็ได้ และที่สำคัญที่จอยชอบขายแบรนด์เนี้ย เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่คนเขารู้จัก เป็นแบรนด์ที่เขานิยมกัน เป็นแบรนด์ที่คนเขา search หากันนั่นเองนะ พยายามขายสินค้า ขายแบรนด์ที่คนเขารู้จักกัน มันจะทำให้เราเนี่ยขายได้เร็วมากขึ้น ถ้าเราไปเลือกขายแบรนด์ที่คนเขาไม่รู้จัก เนาะ ไปเลือกขายแบรนด์ที่คนเขาไม่รู้จักเนี่ย มันจะช้าในการขายนั่นเองนะคะ แบรนด์นี้ก็เลยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ ที่เวลาจอยไปเจอของใหม่หรืออะไรเงี้ย จอยชอบซื้อเอามาขายนะคะ แล้วให้ดูลูกเล่น ลูกเล่นก็จะเป็นแบบแขนระบาย แขนบานๆ แล้วก็มีโบผูกนะคะ แล้วสไตล์แบบเนี้ยเป็นสไตล์คลาสสิกเนาะ เขาเรียกว่า timeless นะคะ ก็ประมาณว่าจะหยิบใส่เมื่อไหร่ก็ได้ ผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี ก็ยังเอากลับมาใส่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสไตล์ชุดแฟชั่นนั่นเองนะคะ ตัวนี้จอยได้มา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ จอยน่าจะขายอยู่ประมาณแบบไม่ หกสิบ ก็ เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้ ของใหม่อีกแล้วเห็นไหม นี่ แบรนด์คือ Talbot นะคะ นี่เป็นรุ่น High Rise Jogging Ankle Pants นะคะ เป็นโทนสีเขียว ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ ก็น่าจะขายประมาณ สามสิบห้า เหรียญ ยังไม่หมดนะ จริงๆวันนี้จอยเจอเยอะเลย เจอแบบเป็นกางเกงผ้าหนังแบรนด์ Zara นะคะ เจอเยอะเลย แต่ว่าแบบพอเอามาเช็คแล้วเนี่ยมีตำหนิ พอมีตำหนิแบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย จอยก็เลยเลี่ยงไม่เอาดีกว่า จอยพยายามหาเสื้อผ้าที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนาะ จอยจะได้ขายทำกำไรได้เยอะ อันนี้เป็นทรง crop นะคะ ความยาวน่าจะอยู่ประมาณเข่า แบรนด์คือ Theory ไซส์สอง นี่ ไซส์สองจอยมีในร้านเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่ว่าขายดีนะ แต่ว่าพอเจออะไรที่เป็นแบรนด์แล้วหยุดห้ามใจไม่ได้อะต้องเอามา ตัวนี้ได้มา ห้าเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ เพราะว่าทรงขาเป็นทรงคาพีเนาะ อันนี้จอยน่าจะขายอยู่ราวๆแบบไม่สี่สิบก็ห้าสิบนะคะ แบรนด์นี้ ต่อมา อันนี้ เป็นผ้าหนัง อ่ะ แบรนด์คือแบรนด์นี้ จอยลองเช็คอะมีคนเขาขายไปอะของใหม่เขาขายไป ยี่สิบห้า เหรียญ บางคนก็ตั้งแบบ ห้าสิบ เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ส่วนจอยเองจอยยังไม่รู้ว่าจะตั้งเท่าไหร่ แต่จอยว่าน่าจะอยู่แบบ สามสิบ ประมาณนี้จอยน่าจะตั้งประมาณ สามสิบ นะคะ เป็นทรงจ็อกเกอร์เนาะ ปีนี้เป็นอะไรที่เขาฮิตกันนะคะ ทรงจ็อกเกอร์ แล้วก็ cargo ด้วยนะคะ ก็เป็นกระเป๋าข้างๆ ได้มา หกเหรียญสี่สิบเก้า นะคะ ราคาขายอย่างที่บอกจอยน่าจะขายอยู่ประมาณ สามสิบ เหรียญนะคะ ต่อมาเห็นไหมจอยได้ของใหม่เยอะเลย จอยบอกแล้วว่าจอยพยายามหาของใหม่ ต่อมาเป็นแบรนด์ Express ของใหม่ ที่สำคัญเป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ ช่วงนี้จอยหาผ้าแบบผ้าลูกฟูก ผ้ากำมะหยี่ ผ้าแคชเมียร์นะคะ แล้วก็เป็นผ้าลายตารางตารางเนาะ เพราะว่าเราจะขายช่วงหน้าฤดูต่อไปนั่นเอง อันนี้ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะจอยว่าไม่น่าจะเกินจากห้าสิบ ไม่น่าจะเกินจากนี้ ต่อมา อันนี้ Talbot นี่ค่ะ ก็เป็นผ้ากำมะหยี่ นี่เป็นผ้ากำมะหยี่นะคะ อันนี้ของใหม่ด้านหลังเขายังมีได้ติดไว้อยู่เลยนะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ผ้ากำมะหยี่ก็น่าจะขายอยู่ประมาณห้าสิบหรือหกสิบนะคะ ต่อมายังไม่หมด ยังไม่หมดใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว ต่อมาคือเป็น ซาร่า จอยชอบสไตล์นะ เป็นแบบ เอาไว้คลุมอะใส่ทำงานก็ได้ ใส่ออกงานกลางคืนก็ได้อะไรเงี้ย ใส่มาแล้วแบบดูดีแล้วเป็นกระดุมสีทองด้วยเนี่ยค่ะ เป็นประมาณอย่างนี้เนาะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ราคาขายแต่ว่าน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบนะคะ เพราะว่ามันเป็น knit คาร์ดิแกน มันไม่ได้เป็นแจ็คเก็ตนะคะ ถ้าแจ็คเก็ตอะเราอาจจะขายได้ราคาแพงมากขึ้น ต่อมาอันนี้ อันนี้ก็แบบเป็นคาร์ดิแกน knit เหมือนกันนะคะ แบรนด์ก็คือทาฮารินะคะ กระดุมสีทองนะ แล้วก็จะเป็นแบบขนขนอ่า ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ราคาขายต่อว่าน่าจะอยู่ประมาณสักสี่สิบ น่าจะประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทาฮาริเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ขายกันแพงมากนะ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ ต่อมา ยัง Favorite and Broke ที่สำคัญตอนแรกอะตอนจอยเจอใช่ไหม จอยก็สำรวจใหญ่เลย นึกว่าเป็นของมือสองที่ไหนได้เป็นของใหม่ค่ะ นี่ มาพร้อมป้าย ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ราคาขายไม่เกินสี่สิบเหรียญนะ ต่อมา มาเรามา colorful กันบ้าง อันนี้คือ Tina Turk นะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็ก เลือกมาเพราะว่าเป็นแม็กซี่แล้วก็เป็นโทนสีๆ เอาไว้ขายช่วงหน้าซัมเมอร์ช่วงนี้เนาะ แบบว่าเผื่อใครแบบไปทะเลมีท่องเที่ยวอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ เป็นแม็กซี่ยาวเลยนะคะ ได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า จอยน่าจะขายอยู่ประมาณสักสี่สิบเหรียญนะคะ มา แบรนด์นี้จอยไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลยอะ แต่ว่าลองเช็คอะ มีคนเขาเป็นของมือสองนะ ลายเดียวกันนะ เขาขายอยู่ประมาณ ร้อยสิบห้า เหรียญ แล้วก็มีคนที่เขาขายลายอื่นอะ เป็นลายอื่นเขาขายร้อยเหรียญ อ่ะ ให้ดูป้าย ป้ายเป็นแบบนี้ จอยไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ว่าชุดนี้มันผ่านการใช้งานมาเนาะ มันก็จะมีขุยอะค่ะ ไม่ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น จะมีขุยเพราะว่าเนื้อผ้าเสียด เสียดสีกันเห็นไหม เนี่ยค่ะ เป็นขุยๆ เดี๋ยวจอยมีเครื่องนะคะ จอยก็จะทำความสะอาดขุยก่อนเนาะ พอเราใช้เครื่องเนี่ย พวกขุยพวกนี้มันก็จะหายไปเนาะ มันก็จะทำให้เสื้อผ้าเราเนี่ยดูใหม่มากขึ้นนั่นเอง จอยมองว่าชุดเก๋ดีอะ ด้วย ด้วยลายผ้า จอยน่าจะใช้คำ keyword ว่า art to wear ด้วยนะคะ เป็นทรงจัมป์สูทขายาวเลย โทนสีก็จะเป็นเหมือนสีเหลืองๆเขียวๆ ได้มาเพียงแค่ เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะคะ ก็ถ้าคนอื่นเขาขายกันประมาณร้อยเหรียญ จอยก็น่าจะตั้งราคาอยู่ประมาณร้อยเหรียญนะคะ ต่อมาอันนี้ Max Studio ในร้านก็มีกระโปรงแนวนี้อยู่ตัวหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ขาย ไปเจอมาอีกก็ซื้อมาอีกนะคะ ถ้าเจอเป็นกางเกงอ่ะจะขายได้เร็วเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรจอยชอบอ่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ช่วงหน้าซัมเมอร์ เราก็ยังขายแนวแนวนี้ได้นะคะ ก็ได้มาสี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ราคาที่เราจะตั้งก็น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบแปดเหรียญ ประมาณนี้ ต่อมา Vineyard Wise ลาย plaid ค่ะ ที่เลือกมาเพราะว่าเป็นลาย plaid นั่นเองนะคะ เอาไว้ขายช่วงหน้า เอ่อ holiday ได้มาหกเหรียญสี่สิบเก้านะคะ ก็น่าจะขายประมาณยี่สิบห้าหรือสามสิบ น่าจะตัวสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วของวันนี้นะคะ คือแบรนด์ Talbot นั่นเอง อันนี้เป็นผ้าลีนิน ผ้าลีนินที่สำคัญคือเป็นสีชมพู นี่เป็นสีชมพู จอยน่าจะขายอยู่ประมาณสักสี่สิบนะคะ สี่สิบ ห้าสิบ ประมาณนี้ จอยได้มาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า อย่างที่บอก ของเราเป็นสีชมพูนะคะ ช่วงนี้เราต้องใส่คำว่าบาร์บี้เข้าไปนะคะ หรือบาร์บี้คอนะคะ เพราะว่าคนเขากำลังนิยมตามหาอยู่เนาะ แล้วผ้าลีนินเราก็ยังขายได้ในช่วงนี้นั่นเอง อ่ะ หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ นี่สินค้าที่จอยได้มา จอยแวะไปมาด้วยกันทั้งหมด สองร้านนะคะ จอยหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบคลิปของจอยเนาะ แล้วก็ถ้าใครติดตามดูเนี่ยก็จะเห็นว่าแต่ละครั้งที่จอยไปเลือกเนี่ย บางทีจอยก็ได้แบรนด์ใหม่ๆที่จอยไม่รู้จักเอามาขายนะคะ ก็เหมือนกับเป็นการที่เราเรียนรู้แบรนด์ไปด้วยกันนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าใครชอบนะคะ อยากจะอุดหนุนสินค้านะคะ ด้านใต้คลิปเนี่ย เดี๋ยวจอยใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะ จอยมีร้านทั้งใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ ถ้าอยู่ต่างประเทศอะสามารถจัดส่งต่างประเทศได้ด้วย แต่ว่าต้องซื้อในร้าน eBay นะคะ จอยตั้ง ระบบเอาไว้ว่าจะส่งต่างประเทศถ้าสั่งเนี่ยก็น่าจะได้สินค้าราวๆประมาณสักสองอาทิตย์นั่นเองนะคะโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะแล้วมีอะไรก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้นะคะโอเคยังไงคลิปนี้แม่ค้าไปแล้วนะคะแล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ